ส่งไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมจะถึงแล้วครับ
เหรอ
ฮัลโหลครับผม
ไปส่งไหมครับ
อ๋อจะถึงแล้วจะเดินจะถึงแล้วครับ
ได้เหรอ
ใช่ครับ
ไป ไปเปล่าไปส่งน้อง
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมเดินเนี่ยผมเดินตรงนี้เองเนี่ย
น้องเดินไหวเหรอไกลนะ
โอ้ยผมเดินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ขึ้นสะพานนู่นแล้วครับ ถ้าความคิดผมนะผมเป็นคนดูอ่ะผมเป็นคนดูแข่ง พับจี นะ แป๊บนึงแก โทรมา ฮัลโหลครับพี่ เออพี่วางไว้ข้างล่างตึกซีโครงการใหม่ก็ได้ครับพี่ ห้องเจ็ดศูนย์นะครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับ ผมว่ามิดต้องเปลี่ยน เปลี่ยนระบบการเล่นใหม่วะ ให้มิดให้มิดแบบไม่ไม่ตึงเกินไม่เครียดเกินเลย เอาจริงๆมาผมว่าเอามองเอา ไอ จี แอล เข้ามาเหมือนผมว่ามันก็น่าจะภาพเดิม สำหรับความคิดผมนะ แต่เราไม่รู้เราเป็นแค่คนดูอะ เราแค่เป็นแค่คนดูเราก็พูดอะไรก็ได้อะใช่ไหมล่ะ แต่ตามนั้นนะตามลิงก์ตามลิงก์ที่ดาบแท็กเอาไว้นั่นเลย Free Fire
ส่งไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมจะถึงแล้วครับ
เหรอ
ฮัลโหลครับผม
ไปส่งไหมครับ
อ๋อจะถึงแล้วจะเดินจะถึงแล้วครับ
ได้เหรอ
ใช่ครับ
ไป ไปเปล่าไปส่งน้อง
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมเดินเนี่ยผมเดินตรงนี้เองเนี่ย
น้องเดินไหวเหรอไกลนะ
โอ้ยผมเดินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ขึ้นสะพานนู่นแล้วครับ
ตรงไหนครับเดินมาตั้งแต่ไหนครับเนี่ย
ตรงนู้นเลยอ่ะ
ไหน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 ขึ้นขึ้นขึ้นนะขึ้นมาเดี๋ยวพาไปดูหน่อย ได้จากตรงไหนเมื่อกี้
โอ้
เมื่อกี้เดินเดินจากตรงไหนอะ
นู่นเลยครับไกลอยู่พี่
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ไปอีกพี่ไปอีก
ถึงยังถึงยัง
ยังเลยพี่ประประมาณนี้เลยพี่
ไหนตรงไหน
เลยบีครับเลยบี
เลยบีเหรอโอ้
ใช่พี่ เนี่ยแต่ประมาณตรงนี้เลยครับ
ไหนไหนไหนเดินไง
เพราะว่าเข้าเนี่ย
ไหนเดินไงเดินเดินไง ไหนเดินเดินดูเดินดูหน่อยเดินดูหน่อยเป็นไง
ก็เดินก็เดินอย่างเงี้ยพี่
นี่ เดินจากตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
มาถึงตรงนู้นแล้วนะ
ใช่ครับ
ไหนลองเดินให้ด้วยดิมันเดินไงวะมันเดินบ้าเดินเดินไงวะเนี่ย
เย้ยเจอแม่งอีกสัตว์ อ้าวหลุดแคสเรียบเสร็จกูรถหลุด เสร็จกูกูรอมึงเลยมึงแคสสมควรคนแบบมึงอะ บอกเลยคนแบบมึงอย่างเงี้ยแหละแคส นี่แหละคนแบบมึง คนแบบมึงตรงนี้แหละไอ้บิลลี่ คนแบบมึงตรงนี้แหละ ครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้แพทกับพี่แพทหลับ ครับครับ เสร็จกู ปวดตีนักนะมึง
<laughs> โถชีวิต นี่การนี่การกูมาเดินแทนเหรอเนี่ย <laughs> บัง บัง โอ้ยสัตว์เอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยชีวิตเหี้ยจริง ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้นมนมนม คุณสวัสดีครับ มัน
สวัสดีค่ะ
คือไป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 ส่งไปส่งแลนเขียวหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นั่น
ได้ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมานี่มานี่ต้อง
ไงคะ
ไปไปส่งแลนเขียวหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ต้อง
นั่นไงคะมีรถ
ไม่ต้องไม่ต้องไอสัตว์เจ้าผู้หญิงไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องเลยเหรอ ไม่ต้องเลยเหรอ โอ้โหไม่ให้กันไม่ให้กันเลยอ่ะไม่ให้กันเลยอ่ะ
นี่แหละคนคนคน คนคนตีนแบบมึงโดนอย่างนี้แหละ
โอ้ไม่ให้กันเลยอ่ะไอ้ยบังบังซ่อมไฟบังซ่อมไฟ นี่ขวาขวาขวาเลยครับขวาเลยขวาเลยขวาเลย ขวาขึ้นไปเลยเนี่ยใกล้ๆรวยผมบอกให้ซ่อมไฟช่วงเนี้ย คนส่วนใหญ่เขาซ่อมไฟแต่ผมซ่อมคนเนี่ย รวยเละ ตัวคนเมื่อกี้เหมือนซาร่าเลยอ่ะ รู้จักซาร่าปะ
ว่าตรงไหนนะเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละเหมือนซาร่าเลยนะเว้ย
ซาร่าไหนวะ
แฟนเก่าไอ้เรื่องอ่ะ รู้จักปะซาร่าแฟนเก่าไอ้เรื่องที่อยู่มาเยต้าเออ
เคยเห็นอยู่
นะในในซอยมีอีกอันหนึ่งพี่ใกล้ๆ เนี่ยเข้าไปในซอยนะซอยหลังนะ เนี่ยซ้ายไปเลยพี่ซ้ายไปเลยซ้ายไปเลยเออสายยาว ลองไปหน่อยนึงแห่ตู้ข้างหน้าตู้ข้างหน้า ผมรู้แล้วทำไมคนไม่ชอบซ่อมไฟแบบว่าแม่งรวยนะเว้ยแบบรอบหนึ่งพันหนึ่งอ่ะ ถ้าซ่อมแบบไม่พลาดอะนะรวยแบบรวยเลยอะ
อือฮึ
พี่มีให้ผมทั้งสองแสนป่ะ
ไปนะ
มีผมทั้งสองแสนไหมช่วงนี้
สั่งซ่อมไฟรวยไปเหรอ
ไม่ใช่ผมเออเงินบางก็รู้ผมเงินหมุนอยู่แล้วครับพี่ชาย ชีวิตผมโคตรซวยอ่ะผมได้ quest โคตรง่ายอ่ะเมื่อกี้แต่ประเทศไฟดับเหี้ยโคตรเซ็งเลย
อยู่โมนอ่ะ
อะไรนะ มาว่าอะไรนะ
แก๊งมันเป็นใครอยู่มั้งวะ
มีไอจอเผือกครับแค่นี้เลยมีกันสามคนอ่ะตอนแรกก่อนบางมา
ไปต่อเดี๋ยววะเนี่ย
น่าเลย ถ้าช้างนี่ทำอะไรอ่ะ พี่จะนั่งมาทำงานผมปะล่ะ
มาแล้ววะ
แต่ผมจะโชว์ step การทำงานของผมให้ดูเอาปะ
เข้าไฟเหรอ
เออเอาปะ แสดงว่าเอาทางนี้แสดงว่าเอา รอแป๊บนึงมันมีจุดหนึ่งนอกเมืองให้เขาซ่อมก่อน เมื่อวานเรียวไทม์แพ้เฉยเลยอ่ะงงมาก อยู่ดีก็แพ้ผมไปถามเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนบอกว่า แคสเยอะ
เออกูดูอยู่
เออเสียดายเนอะนำด้วยตอนแรก
แค่หก
เออ
ไอเลี่ยนมันโง่
โง่เลยเหรอ แต่รอบสี่ทีมยังไงก็มีนี่อยู่แล้ว
As we
Yeah.
be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying.